สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศที่ออนพัทธิราจะมาอัปเดตกันวันต่อวันให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของนักแสดงหนุ่มเดวิดอาร์เควตหลังจากที่ได้เลิกรากับภรรยาที่อยู่กันมานานกว่า 10 ปี อย่างคอร์ทนี่ย์ ค็อกซ์ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าถ่านไฟเก่าเริ่มปะทุในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันค่ะ
ก็คนเคยรักกันมาตั้งนานนมแท้ไม่ใช่แค่ปี 2 ปี แต่ถ้ารวมระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันนั้นก็ตั้ง11 ปีเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่ทั้งคู่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องแรก Scream 1 ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ที่สาวคอร์ทนี่ย์ ค็อกซ์และอดีตสามีอย่างเดวิด อาร์เควตที่ทั้งคู่ได้แยกทางกันไปตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา จะหวนกลับมา return กันอีกครั้งในงานโปรโมทหนังเรื่อง Scream 4 ซึ่งคนในงานต่างเห็นกันตำตาว่าทั้งคู่สบตาหวานซึ้งให้กันเป็นระยะระยะ จนถูกจับตามองว่าคู่นี้ถ่านไฟเก่าจะคุกรุ่นร้อนกว่าเดิมหรือไม่ ยังไงคงต้องช่วยกันเชียร์ให้พวกเขากลับมาคืนดีด้วยนะคะ โดนค่อนขอตั้งแต่เล็กจนโตว่าเป็นคู่แฝดที่แต่งตัวแปลกแหวกแนวสำหรับแฝดซ่าอย่างแมรี่เคทและแอชลีย์โอเซนแต่ถึงยังไงพวกหล่อนก็หาได้แค่ไม่ค่ะ เพราะสองสาวนั้นทำเงินรายได้มหาศาลจากการเปิดแบรนด์ขายเสื้อผ้าของตัวเองนี่แหละค่ะ และล่าสุดก็ยังขอตอกย้ำความแปลกในงานอีเวนท์ที่ทั้งคู่มาในชุดสวยที่ดูชิคไม่เหมือนใครอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าพ่อหนุ่มฮอตจัสตินบีเบอร์จะขยับทำอะไรทีก็เป็นข่าวไปซะหมดค่ะ หลังจากเปิดตัวคนที่เพิ่งให้สาวๆได้กรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปแล้ว ก็ดูเหมือนว่าหนุ่มน้อยคนนี้จะยังไม่พอใจในความหล่อของตัวเองค่ะ พอล่าสุดเจ้าตัวขอเสริมความหล่อให้สาวๆใจละลาย ด้วยการออกกำลังกายเข้าฟิตเนส ให้ร่างกายบึกบึนและมีซิกแพคที่สวยงาม โดยมีเทรนเนอร์มืออาชีพคอยควบคุมตลอดเวลาอย่างนี้ค่ะ แม้นี่ขนาดตัวผอมๆยังฮอตขนาดนี้ แล้วถ้าหล่อล่ำบึกจะฮอตขนาดไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เวลาของออนได้หมดลงแล้วค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ